ไม่พูดสักคำว่าตนเองน่าสำนึกผิดแล้ว ปรารถนาจะเข้าไปกราบขอขมาพระมหาอุเทนถึงที่ ขอความเมตตานุเคราะห์จากพระอาจารย์ด้วยครับอย่างนี้ ถึงที่เธอทำอะไรออกมานั้นน่ะ บาเบียเอ้ย สติปัญญาตาต่ำพอๆกับมหาวัฒนาเลยนะเนี่ยว่ากันแล้วเนี่ย ที่ขึ้นไว้ ในเบื้องต้นนั้นที่ว่า พระมหาวัฒนากับบาเบีย บาเบีย กับพระมหาวัฒนา สติปัญญาพอๆกัน มโนธรรมสำนึก เรียกว่าความสำนึกผิดอยู่ในขั้นต่ำรู้ได้อย่างไรว่าหนึ่งรูปมหาวัฒนา หนึ่งคนคือบาเบียเนี่ย มีมโนธรรมสำนึกในขั้นต่ำเรียกว่าสำนึกผิดอะไรไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวให้ฟัง คลิปนี้สักหน่อยนะ ความจริงก็ว่าจะไม่ยุ่งแล้วล่ะ แต่ว่า บาเบียต่างหาก ที่มัน บอกว่าจะงดพูดถึงพระมหาอุเทนแล้วจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายแต่แล้วก็พูดมาอีกตั้งสองสามคลิป แล้วสุดท้ายก็มาพูดในลักษณะเดิมก็คือว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ให้ฟังเป็นหลักฐานเลย ว่าบาเบียเนี่ยมันอู้ว่าจะได้
มีพระพระอเวนเจอร์ท่านก็ได้คุยกับพระมหาวัฒนาแล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะพระมหาอุเทนล่ะคะจะมีโอกาสได้คุยกันไหมคะ
อาจารย์อ่ะพูดแล้วท่านก็รับทราบแล้วแต่ท่านตั้งเงื่อนไขกับอาจารย์
อืม
ว่าต้องไปปฏิบัติสิบห้าวันเจ็ดวันก่อนถึงจะอนุญาตให้เข้าพบได้
อืม
แล้วอาจารย์จะเอาเวลาที่ไหนงานมันยาวถึงเดือนเมษาเต็มทุกวันวันละ สามสี่ งาน
โอ้วันนี้คุณผู้ชมอาจารย์เบียร์ก็ไม่สบายอยู่เนี่ยนะคะเห็นบอกไม่สบายอยู่ด้วยได้นอนแค่วันละ
ใช่ สี่ห้าชั่วโมง
สาม
สามสี่ ชั่วโมงแค่นั้นเอง
อืม
แล้วอาจารย์พยายามมากอยากจะเข้าไปเคารพท่านอย่าไปกราบท่านอย่าไปชี้แจงเจตนาของอาจารย์ว่าอาจารย์ทำเพื่ออะไร
ค่ะ
พอเวลานั้นท่านก็เหมือนแบบว่าไปทำอะไรอีกก็ไม่รู้แล้วก็ตำหนิอีกตำหนิเสร็จปุ๊บอาจารย์ไม่มีโอกาสได้ชี้แจง แล้วท่านก็ไม่เข้าพบพอเวลาไปเสร็จปุ๊บท่านบอกว่าอ่ะคนละครึ่งสามวันสามวันอาจารย์ไม่มีเวลาตัวเองจะพักจะไม่มีเวลาเลย
อืม
แล้วจะไปมีเวลาในการปฏิบัติทำอะไรดังนั้นให้ง่ายดีกว่า ขอโอกาสอาจารย์ขอโอกาสเข้าไปกราบแต่ถ้าไม่กราบอาจารย์พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดออนไลน์อาจารย์จะตั้งไลฟ์สดแล้วกราบขอขมาท่านที่บ้านของอาจารย์หรือสถานที่ไหนก็ตามแล้วกราบถึงท่านท่านจะรับไม่รับเรื่องของท่านแล้วเพราะอาจารย์ถือว่าอาจารย์ทำหน้าที่ของตัวเองเรียบร้อยแล้วส่วนท่านท่านจะไม่รับอันนั้นเป็นหน้าที่ของท่านเอง
อืม อืม อืมค่ะ
จะเข้าไปชี้แจงเจตนาของอาจารย์ว่าเป็นอย่างไร ไม่ต้องมาชี้แจงหรอกฉันรู้หมดแล้วว่าเธอทำอะไรอยู่ทุกวันเนี่ยเจ้าเบียเอ้ย ไม่พูดสักนิดว่าผมมีความรู้สึกสำนึกผิดต่อ พระมหาอุเทนเพราะผมไปล้อเลียนท่านเอาไว้มากหลายคลิปเลย และต่อมา ผมก็ยังไปตำหนิเตียนท่านถึงขนาดที่เรียกว่านี่เหลือวิปัสสนาจารย์วิปัสสนาอนาจารย์มากกว่า นี่เหลือสันดานของพระ ใช้คำว่าสันดานซะด้วยซ้ำไปที่ ด่าอาตมาภาพเนี่ย เสร็จแล้วก็ร้อนตัวเสียคราวเนี้ย ที่ไปด่าพระได้ถึงขนาดเนี้ย ว่านี่คือสันดานของพระเหรอ พระวิปัสสนาอนาจารมากกว่าอย่างเนี้ย พอร้อนตัวพอร้อนตัวก็ไปออกอีกคลิปนึง แล้วต่อมาก็มาเป็นคลิปนี้อีก ในรายการทีวีนี่นะ ไม่พูดสักคำว่าตนเองน่าสำนึกผิดแล้ว ปรารถนาจะเข้าไปกราบขอขมาพระมหาอุเทนถึงที่ ขอความเมตตานุเคราะห์จากพระอาจารย์ด้วยครับอย่างนี้ ไม่ต้องมาชี้แจงเจตนาของอาจารย์ว่าเป็นอย่างไร ที่เธอออกคลิปอะไรต่างมาเนี่ยฉันก็รู้หมดแล้วล่ะไม่ต้องมาชี้แจง และที่ฉันพูดออกไปต่างๆก็คือกรณีของการชี้แจงเช่นเดียวกัน ถึงที่เธอทำอะไรออกมานั้นน่ะ บาเบียเอ้ย สติปัญญาตาต่ำพอๆกับมหาวัฒนาเลยนะเนี่ยว่ากันแล้วเนี่ย สำนึกผิดไม่มีเลย ถ้าบอกว่าผมสำนึกผิดแล้วอาจารย์สำนึกผิดแล้วที่ไปว่าท่านเอาไว้มากมาย รู้สึกจะเป็นบาปเป็นกรรม เพราะใช้วาจาผรุสวาทด่าว่าท่านอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย ทำไมไม่มีพูดให้มันตรงตามความเป็นจริงแล้ว สุดท้ายก็มากดดันอาตมานี่เองว่า ไม่ให้เขาพบเพราะเหตุไรเนี่ยกลายว่ามากดดันผู้ที่ จะให้ขมากรรมแก่ตนอันนี้มันใช้ได้เลยเนี่ยว่ากันแล้วเนี่ยเจ้าเบียร์เนี่ยนะบักเบียร์นี่นะบาเบียร์นี่นะ <laughs> บางทีเขาจะเรียกว่าบาวอกนะ ในความที่เป็นเจ้าเบียร์อยู่อย่างนี้นะ ในความที่เป็นเจ้าเบียร์อยู่อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว ให้ได้ที่อาตมาเนี่ยประมาณว่าสนทนา ในทางไลน์กับ กับคุณ ทนายอนันตชัยสักนิดหนึ่งนะฮะ มีเรื่องที่คุณทนายอนันตชัยเนี่ยส่งข้อความ ภาพ บาเบียเนี่ยมันไปชี้แจง ในกรณีของการที่ถูกฟ้องร้องเนี่ย อาตมาก็เลยไปฟังสักหน่อยเพราะว่า คุณทนายอนันตชัยอุตส่าห์ส่งมาให้ดูเนี่ย พอฟังเสร็จแล้วนะพอฟังเสร็จแล้ว อาตมาก็เลยเขียนตอบคุณ ทนายอนันตชัยไปว่านะ ฟังจบแล้วโยมพี่เปียก เบียร์มันลิ้นตวัดตอแหลหน้าดู จับให้มั่นคั้นให้ตายยากอยู่ คุณทนายอนันตชัยก็ตอบว่าใช่ครับเห็นไหมเขาก็เห็นแล้วนี่แหละคือลิ้นสองแฉกของบาเบียละ มันตวัดตอแหลแถหน้าดูอย่างนี้ มันไม่เคยที่จะยอมรับความจริงของมันเลย ว่าตนมีความผิดพลาดอะไรสุดท้ายก็ พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเหมือนเดิม อย่างนี้ก็คือมากดดันอาตมาเนี่ยว่ากันแล้วเนี่ย แล้วมาว่าอาตมายังท่านก็พูดอะไรตำหนิเตี้ยไม่ต่อเห็นไหม อันนี้คือ เบียร์โดยเฉพาะเลยพอพออันกับมาวัฒนาแหละว่ากันแล้วนะ ไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองที่เกิดขึ้นแทนที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองที่เกิดขึ้นอะไรเป็นอย่างไร ยอมรับไม่ได้เลยแล้วก็แถไปทางอื่นหมดนะฮะ นี่ไงถึงบอกว่าเนี่ย หนึ่งท่าน หนึ่งคนเนี่ย มโนธรรมสำนึก สำนึกผิดเนี่ยอยู่ในขั้นต่ำเลยอยู่ในขั้นโลเลยนะว่ากันแล้วเนี่ย สำนึกผิดไม่ได้เลยนะ ทีนี้มาฟังเป็นหลักฐานนะอันนี้ก็ต้อง ขออภัย ไปทาง ช่อง ไทยนี้รักสงบนะ เพราะว่ายังไม่เห็นหลักฐานชัดเจนในตอนนั้นช่องไทยรักสงบเนี่ย ก็ได้ กล่าวขอขมา อาตมามาแล้วที่อาตมาบอกว่า ที่บอกว่า ช่องไทย รักสงบเนี่ยก็แสบ แทนที่จะเอาภาพที่มัน ดูดีของอาตมาที่สว่าง นวลกระจ่างออกมา แต่กลับไปเอาภาพ ที่แสดงธรรมเป็นคลิปแรก เอามาคู่กับมาวัฒนาที่เป็นภาพนิ่ง ทีนี้ ช่องไทยรักสงบก็ได้พูดว่า เอามาจาก เฟซบุ๊ก ของพระมหาวัฒนาตนไม่ได้ทำขึ้น ขออภัยขอกราบขอขมาพระมหาอุเทน ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้อาตมาก็ต้องขออภัย ช่องไทยรักสงบอาตมาก็ต้องขออภัยช่องไทยนี้รักสงบเหมือนกัน เพราะว่า พูดมาอย่างนั้นแล้วก็ยังไม่ได้ไปตรวจสอบข้อมูล ก็พอดีว่าได้เห็นภาพข้อมูลที่ไทยนี้ออกมานำเสนอแล้ว ก็เป็นจริงตามที่ ช่องไทยนี้รักสงบพูดเอาไว้ทุกประการ ทีนี้ก็จะให้ฟังถึงว่า พระมหาวัฒนาเนี่ยเอาอาตมาไปเปรียบเทียบกับตนเองที่เป็นภาพนิ่งนั้น นักข่าวก็มาอ่านไว้อย่างไรนะ
มีคนมาดูถูกว่าอาตมาเนี่ยก็ต้องดูว่าทั้งสองท่านเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
มีวิวาทะเนี่ยกันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
ครั้งหนึ่งเนี่ยพระมหาวัฒนาเคยโพสต์โพสต์นี้ไว้น้องมุกนี่ดูภาพ
ค่ะ อืม
มีคนมาดูถูกว่าอาตมาเนี่ยเป็นพระหน้าตาขี้เหร่อัปลักษณ์
อืม
ช่วยดูและตัดสินหน่อย แล้วก็มีการโพสต์ภาพเทียบกัน ระหว่างพระมหาอุเทน
แล้วก็
กับพระมหาวัฒนาโดย
ค่ะ
Facebook เนี่ยก็คือ Facebook ของท่านพระมหาวัฒนานั่นเองคุณผู้ชมอ่ะ ก็นะ เป็นเรื่องของพระกันบ้าง ก็เนื่องจากว่ามีประเด็นกันและค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็ดูเดือดเหมือนกัน ก็ต้องตามกันต่อคุณผู้ชมสำหรับเรื่องทั้งเรื่องอาจารย์เบียร์เรื่องของพระว่าจะเอายังไงกันต่อ จะมีการขอขมากรรมเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกรณีเคสของพระมหาสมบูรณ์เนี่ยท่านไหม
อืม
ก็ต้องติดตามกันต่อฮะ
จะมีการขอขมากรรมเหมือนกรณีของพระมหาสมบูรณ์หรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ อันนี้มาดูท่านพระมหาสมบูรณ์นะหลายคนก็จับประเด็นผิดพลาดไป มากทีเดียว ไปพูดถึงขนาดว่าพระมหาสมบูรณ์ท่านต้องการสงบศึกเห็นแก่พระศาสนามากกว่า แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ อาตมาก็แสดงคลิปให้เห็นแล้วนะ ว่าที่ท่านมา กราบขอขมาอาตมาพระเพราะเหตุไรเนี่ย ก็เพราะว่าเป็นความรู้สึกสำนึกผิด ภายในใจของท่านนั่นเอง ที่ท่าน กล่าวพาดพิงถึงอาตมา โดยสำคัญผิดว่าเนี่ย ขอท่านอาจารย์ อย่าได้มีวาทะปฏิเสธปริยัติ ที่พระเถราจารย์เดชรักษาด้วยชีวิตมา ทำให้คนต้องมา ดูหมิ่นดูแคลน พระปริยัตินั้นเลยนะ อันนี้คือความที่ท่านไม่ตรวจดูข้อมูลให้ชัดเจน และท่านก็มากล่าวหาหรือท้วงติงอาตมาที่อาตมาบอกว่าอยู่ในขั้นร้ายแรง ที่มากล่าวท้วงติงกล่าวหาอาตมาภาพในลักษณะเช่นนี้ ว่าไม่ให้ความสำคัญต่อปริยัติถึงขนาดที่เรียกว่าปฏิเสธปริยัติเนี่ย แล้วเมื่อท่านพระมหาสมบูรณ์ท่านได้ไปฟังคลิปที่อาตมาแสดง รวมแล้วก็คือสี่ชั่วโมง ก็คือสี่คลิปนั้นนะ พระมหาสมบูรณ์เจ้าวาดวัดเขาสนามชัยก็รู้ได้เห็นว่าโอ้โห พระมหาอุเทนเนี่ย ก็เรียกตามท่านนะท่านก็เรียกอาตมา อย่างให้เกียรติว่าเป็นอาจารย์นะ อาจารย์พระมหาอุเทนเนี่ยท่านเคารพยำเกรงในพระปริยัติเป็นอย่างมากนะท่านซื่อตรงมากเลย เวลาจะพูดจะแสดงอะไรท่านก็มีปริยัติมาสมอ้างอยู่เสมอ ท่านไม่ได้มั่ว และท่านก็ให้ความเคารพต่อพระปริยัติ สังเกตได้ไหมก่อนที่จะยกพระปริยัติคือพุทธคาถาขึ้นมาแต่ละครั้งอาตมาต้องพนมมือก่อนเลย พนมมือแล้วกล่าวเป็นพุทธคาถาพุทธวจนะออกมาอันนี้คือการถวายความเคารพ แด่พุทธคาถาบาลีหรือพุทธวจนะพระบาลีที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกแม้แต่ขั้นอรรถาก็เหมือนกันเมื่อยกขึ้นมาเนี่ยมาคติภาษานั้นอาตมาก็ต้องให้ความเคารพต่อพระอรรถาจารย์ด้วย ก็คือให้ความเคารพต่อพระพุทธเจ้าเป็นการถวายความเคารพแด่พระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะว่าเราได้นำเอาปริยัติของพระองค์นั้นมาพูดมาแสดง ก็ต้องมีธรรมคารวตาถวายความเคารพต่อธรรมคือปริยัตินั้นในเบื้องต้นเอาไว้ให้ชัดเจนก่อน